เพื่อนๆเห็ดเห็ดเห็ดนู่นอีก3ดอกนะ นี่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 เพื่อนๆนี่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  จะรอดไหม เพื่อนมีเห็ดขึ้นแล้วนะจ๊ะนี่นี่นี่เห็ดผึ้งแม่มดเห็ดผึ้งแม่มด อันนี้เห็ดหัวน้ำตาล เพื่อนๆมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยเดี๋ยวรถไฟจะออกแล้ว <laughs> รีบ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  เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะทุกคนนี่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 เห็ดผึ้งแม่มด ถ่ายรูปก่อน อะ เดินดิอุ้ยใช่เลยสวยงาม สวยงาม ใช่ไหม สวยงามอลาม ใช่เลยนะจ๊ะทุกคน จะดูดิ ใช่เลยจ้าใช่เลยใช่เลยเพื่อนดูที2ดอกเลยนะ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  นะ ก็ถ่ายตรงนี้อีกดอกนะจ้า มันจะขึ้นต้นนี้ไหมเนี่ย เห็ดน้ำตาลเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะดูดิ เพื่อนๆไม่รอดแล้ว ดอกนี้ไม่รอดแล้วเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ได้ไหม นี่ นี่เพื่อนๆดอกเนี้ยอู้ดูดิ อู้ตายแล้วเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนโอ้ยจะมาดูเห็ดเหลืองดูสิอู้ย มาแล้วเรา เพื่อน มาเลย ขึ้นแล้ว ผึ้งหวาน ผึ้งหวานขึ้นแล้ว เพื่อนเพื่อน เจอเธอเมื่อสายไป นู่นอีกดอก นี่ก็อีกดอกหนึ่งอู้ เสียดายแท้ล่ะ อู้เพื่อนๆระยะแพร่พันธุ์แล้ว อันนี้ล่ะอู้ คือกันเลยจ้ะ มีอีกบ่นี่ แอบเกิดเนาะหลายดอกอยู่นะว่าไปข้างในนู้นก็มีแต่เหมือนมีคนเตะแล้ว เพื่อนๆเห็ดเห็ดเห็ดนู่นอีก3ดอกนะ นี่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 เพื่อนๆนี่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  จะรอดไหม ว้า ไม่ได้กินเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่ นี่ดอกนี้ได้อยู่ ตอนนี้ไม่ได้แล้วหนอนกินแล้วอุ้ย งามงามงาม ได้ดอกนี้นะ นี่ดอกหนึ่ง ถ่ายรูปก่อน นี่เราชอบถ่ายรูป รูปนะจ๊ะถ่ายรูปนะจ๊ะเห็ดจ้ะเห็ด นะ นี่ ได้เลยจ้ะดอกนี้ ดูสิมีอีกไหม อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพื่อนๆได้ดอกสองดอกเอง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะจ๊ะได้สองดอกนะจ๊ะแมงกินหมดเลยจ้าไม่ทันหรอกยุคนี้นะทุกคน นี่ได้สองดอกนะจ๊ะ พอยุคนี้ไม่ทันแมงหรอกจ้า จะเสียดายมาจ้าเพื่อนๆเสียดายจ้าอู้เขาเอาไปกินหมดแล้ว จ้าเพื่อนๆใช่ไหมใช่ไหม ก้า เพื่อนๆนี่ เห็ดมันขึ้นแล้วนะแต่ในป่ายังไม่มีเลย แกงเห็ดน้อยใส่ใบแมงลักนะจ๊ะ เพื่อนๆนี่ใบแมงลัก หอมฟุ้งเลย แกง หอมๆเลยจ้าแกงใส่ใบแมงลักเด้อจ้า